ไม่มีคนบนฟ้า มีเพียงเธอและฉันใต้ฟ้าเดียวกัน
ผมจะมาสรุปสถานการณ์สั้นๆเรื่องการเปิดตัว เป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้พี่น้องประชาชนทั้งหลายเข้าใจว่า สิ่งที่เราเห็น ภาพทั้งหมด เราสรุปได้ว่า 1 ปัจจุบันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขาดซึ่งสติสัมปชัญญะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีปัญหาเรื่องการเรียบเรียงความคิด การพูดการจาการอธิบายสับสน สคริปต์ที่เตรียมไว้ทั้งหมดประยุทธ์จันทร์โอชาออกนอกสคริปต์ นั่นหมายถึงว่าจิตใจของประยุทธ์จันทร์โอชาวันนี้ หายใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม เพราะตัวเองกำลังเข้าไปสู่สนามรบที่รู้ว่าไม่มีวันที่จะได้รับชัยชนะ อาการประมา อาการไม่เป็นตัวของตัวเอง จนจะต้องแก้ อาการประมาด้วยบทตลก ขบขัน กลายเป็นการเปิดตัว แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ตลกขบขันไร้ความน่าเชื่อถือที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทย ผมต้องบอกท่านทั้งหลายอย่างนี้ครับแต่สิ่งที่ผม วิตกกังวลและ รู้สึกว่าติดอยู่ในใจมากที่สุดก็คือ ประโยคที่พลเอกประยุทธ์บอกว่า ตัวเอง ต้องทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดเพื่อชาติศาสนา ประชาชน พลเอกประยุทธ์ จงใจไม่พูดให้ครบหรือเปล่า เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนคาใจนะครับ คาใจว่าจิตใจที่แท้จริงของพลเอกประยุทธ์นั้น เป็นคนที่มุ่งมั่นในการที่จะปกป้อง รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนจริงหรือไม่ทำไมพูดไม่ครบ เหมือนการถวายสัตย์ปฏิญาณ ขณะเข้ารับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีก็ถวายคำสัตย์ปฏิญาณไม่ครบวันนี้ต่อหน้าพี่น้องประชาชนหลายล้านคนก็จงใจพูดไม่ครบอีกบอกว่าจะต้องทำหน้าที่ ให้ดีที่สุด เพื่อชาติศาสนา ประชาชน มีคำหนึ่งหายไป ประยุทธ์จงใจให้มันหายไปหรือเปล่าแต่โดยสรุปครับ เราได้เห็น ตัวตลก บนเวที เมื่อวานนี้ อิ่มเอิมใจของพี่น้องประชาชนทุกคน อีกไม่นานตัวตลก คนนี้ก็จะไม่ได้อยู่ให้เราเห็นอีกแล้ว ประชาชนจะพิพากษาและสาปส่ง ไม่ให้ได้มีโอกาสเผยหน้า สร้างความรำคาญให้กับพี่น้องประชาชนอีกต่อไป อีกไม่นานครับ